ครับผมตอนนี้ก็เริ่มเก็บเต็นท์กันแล้วนะครับผมเนาะ เก็บเต็นท์แล้วนะผมก็เก็บเต็นท์ของผมแล้วนะ ทีนี้นะ มาเก็บเต็นท์กัน เก็บเต็นท์เก็บเต็นท์นะครับผม
กลับด้าน เอาไปพึ่งแดดก่อน
เอาผมไปไหนวะ
แห้งหมดแล้ว แต่ว่ามันแห้งเร็วนะ
อีกถุงนึงไปไหนวะถุงดำ
แล้วเราเก็บถุงก่อน ยังเก็บไม่ได้นะครับมันยังแห้งไม่พอ นะครับมันยังแห้งไม่หมด กำลัง ทำการตาก อ้าวพี่โจ้ร้านนั้นเหรอ แห้งแล้วนะ อะไรของใครเหรอ
นั้นถุงนอน
อันนี้ของใครเนี่ย
ถุงนอนถุงนอนใคร
ของลุงตามพี่โจ้ไปคุมไง
ตั้งไหม
อ้าว
ไหน
มันทำไมมีสองอันอ่ะนั่นก็ใช่ของพี่นาทีเอ้ยไอ้นั่นของพี่นาที
พื้นหน้าของเราอะนะพื้นหน้าของเรา
อันนี้ของพี่นู่นของคุณตามของพี่นาทีผมก็ว่าอยู่ สับสนสับสน นี่ของเราอยู่นี่
ผมไม่ให้คนอื่นได้เปรียบต้องบังแดด
ถูกแล้วแหละ
ใกล้แห้งแล้วนิดเดียวก็แห้ง
สะบัดใส่ต่อได้ใช่ไหม
ด้านหนึ่งก็จะแห้ง
ตามมันใกล้จะแห้งแล้วใช่ไหม
ฝั่งนู้นนี่แห้งยากมันแดด
ทีนี้มันไม่ยากหรอก ของลุง ท่านแห้งอยู่
หลายหมดแล้ว ถ้ากลางอย่างนี้เลยไหมไปกลางเลยไหม
ไม่มันมันหญ้ามันเปียกหญ้ามัน มันก็จะไม่แห้ง
ตามไม่บอก ยังไม่แห้งสนิทเหลือด้านข้างกับด้านหน้า
เอาเอาหมุด
ความยากตอนนี้ก็หาย
ลุงไม่ต้องเก็บไปเปียก
เอาลากออกมาพี่ลากออกมาพี่เอามุดออกกันลากออกมาพี่
เดี๋ยวลุงเดี๋ยวผมเคลียร์เอง ลุงไป กับคุณลุงก่อนก็ได้ผมตามทีหลังลุงเนี่ย ลุงลองเก็บก่อน
เดี๋ยวผ้าห่มเจ้าเก็บแล้วบ่ลุง
ลุงเก็บเดี๋ยวลุงเปียกมันเปียกหมดเลย
เจ้าคือบ่เอาผ้าห่มไปเก็บ
แข็งโป๊กเลย
ผ้าห่มหมอนมึง
ลุงเขียนลุงเลยเดี๋ยวมันเปียกเดี๋ยวผมเคลียร์เอง
ต้องเอาค้อนมาตอก
พี่เขาจะออกมาข้างนอกพี่นะ
ครับ
พี่อะ
ปล่อยไว้นั่นแหละผมว่า
สมเสม
นี่นี่นี่
ที่นอนของลุงอยู่
มันจะได้แห้งเร็ว
กองนี้นะผมเอาพับไว้ เนี่ยครับตั้งแน่ของลุงเนี่ยครับที่อยู่ในเต็นท์อ่ะ กับผลไม้เป็นของลุงพันธุ์ผมเก็บไปให้แกเองครับ
ต้องตากอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงคุณฟัง
มุมมุมนู้นผมหน่อยลุงพันธุ์ ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดออกนะผมถอดอันนี้ก่อน
ยกมาทีแล้วสิ
ได้
ฮะ
ยกออกมาสิ
ครับ
ใช่แต่ด้านข้างสิด้านข้างฝั่งนี้
แดด ของเจ้าแห่งบ่
แห้งครับ
ไม่เป็นไร
ตากแดดไปแล้วเท่าแล้ว
เพราะว่ามันนั่นอยู่พอ
ครับผมก็ของชิดเสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับผมของชิด
ผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
อ่าเหลือแค่นี้ครับเหลือแค่นี้ครับเต็นท์ชิดครับผม
พี่ชิดเสร็จตั้งแต่ตอนมาถึงแล้วครับผม
อ๋อ
แรกเลย
เสร็จตลอดครับผม
เสร็จตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับเมื่อคืนนอนตากหมอจงเก็บเตียงไว้ก่อน
ครับผมก็เก็บเต็นท์กันนะครับ นะครับตุ้มตามแล้วไปตาม
ครับผม
แล้วไป
นี่ กำลังแห้งแล้วเหลือแต่ข้างหน้า
ครับผม เอานะครับผมเราก็ คือเราเป็นคนไม่มีน้ำใจครับ
เดี๋ยว มันแล้วหรอกเจ้าอะนะ
เราเป็นคนที่ไม่มีน้ำใจครับเราไม่เก็บช่วยครับ บ่งบอกเลยนะ คือเราไม่มีน้ำใจครับของเราเสร็จแล้วเรานั่งดูครับเยาะเย้ยชาวบ้านครับ
เดี๋ยวผมแฉครับ
เยาะเย้ยชาวบ้านครับผม
เดี๋ยวผมแฉครับ
ครับ ทุกคำพูดของคุณครับ
<laughs>
จะเป็นพยานปรักปรำคุณในชั้นศาลนะครับ
ของลุงพันธุ์
เราเสร็จแล้วครับเราไม่มีน้ำใจครับผมเรามานั่งเยาะเย้ยครับผมว้ายว้ายว้ายเก็บสาเท
เอาแม่แล้วเนาะกางเต็นท์มานอนเนาะ
เอามันก็ธรรมดาแล้วเนาะ
กางแล้วเราก็หนีเนาะ
มันเป็นแผน
โอ้เป็นแผนเต้
โอ้ยซับขาหลอกตัวนี้
ถ้าถ้าเกิดว่าไปนอนกับคนอื่นมันก็จะไม่สะดวก เออ เลยเราแบบเออทำคอนเทนต์กลางเต็นท์นอนดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับพอใจคุณหรือยัง
ขาหลอกเนาะ
พอใจคุณหรือยังสาแก่ใจคุณหรือยัง
สับขาหลอกทีมงานเนาะ
เออ
แล้วก็ให้เรา เอ๊พี่ชิดนี่เราจะจัดห้องให้ดีไหมนะ
วันหลังต้องจัดแบบนี้ครับ
แต่แต่
บอกว่ามีห้องเตรียมไว้ห้อง
มีห้อง
วี ไอ พี
แต่ว่าไม่บอกว่าอยู่กับใคร
ใช่
นะครับ เอาคนที่แบบเอ่อต้องต้องปฏิเสธไม่ได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
เออเข้าแล้วแบบออกไม่ได้ด้วย
เออ
ต้องอย่างนั้นแหละครับ
อ่า
นะเข้าแล้วห้ามออกคือเข้าเข้าห้องปุ๊บนี่ต้องล็อกประตูปั๊บเลย
ล็อกเลย
นะครับ เราก็จะกดดันด้วยวิธีนั้นเนาะพี่ชัยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวครั้งหน้านะครับเดี๋ยวทีมงานจะขออนุญาตแก้มือ
ครับผมรู้ตัวเรียบร้อยแล้วครับผม
สองงานนะครับที่พลาดนะ
ครับผมครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะปรับปรุงครับพี่ชัยเดี๋ยวจะปรับปรุงครับ
จริงๆงานนี้ไม่น่าพลาด
คือมีคนบอกมาบอกแผนชิดว่า กะว่าจะเอาเต็นท์ผมเข้าไปซ่อนไว้ในเต็นท์ลุง
อ่า อ่า
พอดีพอดีผมเอะใจอย่างหนึ่งผมปักหมุดไว้
อ่า
ยกไม่ได้
อ่า
เออ เดี๋ยวพี่ชิดรู้ว่า
เฮ้ยอันนี้ตกลงกันตอนไหนไม่ผมไม่รู้อ่ะ
เออ อันนี้ปู่ปู่มุนีเออ
อ๋อ
คือพลาดกันหมดนะครับคือคือคนมีบุญ
อ๋อครับครับครับ
ใครก็ทำอะไรไม่ได้ครับผม
เอ่อแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวฟังคำหนึ่งนะคือพี่ชัยเคยพูด
อ่าแล้วครับ เปิดเพลงนะครับ อ่ะอย่าใช่เก็บไปนี่ ใจบอกเคยหาใคร
มันแห้งเหรอวะฟังนั่นน่ะ
นี่อ่ะฟังผลทางแล้ว
เหลือฟังนี่เด้
อืม
เดี๋ยวกลับแป๊บเดียว
เจ็บกี่ทีช้ำกี่เอาออกไปพุ่นไหมลากเขามาอย่าง
นี่เด้มันแห้งอยู่บ่นี่ก็ฮ้อน ไปม้วนเข้าไปของคุณยายพันธุ์นี่ม้วนยากยาก
พ่อจะพลาดไปไหนล่ะ
มันม้วนบ่เป็น มันม้วนต้องสามตลบอ่ะมันถึงจะเล็กลง
ในบ่
ถ้าสองตลบมันก็ง่าย
ใจอ้ายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขอ
ทำไมสองเหรอเหลืออีกรอบ
อีนางเอ๋ย หากว่าหากอ้ายคนนี้เหลือสองเต็นท์แล้วครับเหลือสองเต็นท์แล้วครับผม
เต็มเต็มพิธี
อีกเลย อย่าทิมกันเหมือนเคย เด้อลา
ทำไมงั้นมันใส่ซองมันไม่ได้ เนี่ยคนม้วนไม่เป็นม้วนยาก มันม้วนมันม้วนเหมือน
ขีดให้เฮาได้พอกัน
ให้มันเป็นเลข ศูนย์อ่ะ
มันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส มอบความรักให้เพียงเธอ จะไม่เผลอนอกใจ เหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหน <laughs> ครับผมนี่ครับวันนี้ก็ ดูแอดชัยเก็บเต็นท์ไปก่อนนะครับผมส่วนชิดนั้นก็สบายๆครับไม่ได้ทำอะไรช่วยชาวบ้านชาวช่องเขาครับของผมเสร็จแล้วครับผมเยาะเย้ยชาวบ้านครับผม
ครับ ครับ ครับเยอะเย้ยครับ
ครับผมนะครับทางน้องก็เก็บไปครับตามสบายนะครับผม
ครับ
ผมจะขอเยาะเย้ยอยู่ตรงนี้นะครับผม ครับ <laughs> ขอบคุณในความเยาะเย้ยนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ตอน